คะ สีก้อนเมฆหลายแห้งนะคะ แต่ลมเย็นเย็นค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศทางบ้านแม่มาวิน อ้าว แดดมาแล้วเนาะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูเข้าบ้านนะคะ เข้าหมู่บ้านเนาะ ฟาร์มวัวสวยๆ วัวเยอะๆ นะคะ น้องวัวงามบ่คะ มื้อนี้ ลมเย็นๆ ค่ะเพื่อนๆ พุ้นค่ะ แนมไปข้างลุ่มพุ้นกับข้าวเขียวๆ นะคะเพื่อนๆ แนมเห็นงามบ่คะ มื้อนี้ ลมเย็นๆ ค่ะเพื่อนๆ พุ้นค่ะ แนมไปข้างลุ่มพุ้นกับข้าวเขียวๆ นะคะเพื่อนๆ แนมเห็น รับลมเย็นๆ จ้า ผลที่รับชมจ้า ก้อนเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะ ฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่มาวินนะคะ เพื่อนๆ ถนน สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีดี ลมดีดีจ้าเพื่อนๆ ก็ สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีดี ลมดีดีจ้าเพื่อนๆ ก็รับลมเย็นๆ จ้า ผลที่รับชมจ้า ตัวนี้น้องตัวนี้ น้องวัวตัวนี้ลงไปกินก็ท้อง แนมไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูเข้าบ้านนะคะ เข้าหมู่บ้านเนาะ ฟาร์มวัวสวยๆ วัวเยอะๆ นะคะ น้องวัวท้อง แนมไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้ จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศดีๆ นะคะ พามาเบิ่งเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูเข้าบ้านนะคะ เข้าหมู่บ้านเนาะ ฟาร์มวัวสวยๆ วัวเยอะๆ นะคะ น้องวัวจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศดีๆ นะคะ พามาเบิ่ง สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีดี ลมดีดีจ้าเพื่อนๆ ก็งามบ่คะ มื้อนี้ ลมเย็นๆ ค่ะเพื่อนๆ พุ้นค่ะ แนมไปข้างลุ่มพุ้นกับข้าวเขียวๆ นะคะเพื่อนๆ แนมเห็นเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะ ฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่มาวินนะคะ ก้อนเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะ ฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่มาวินนะคะ เพื่อนๆ ถนน ก็เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็สิจะ แดดแน่เนาะเริ่มมีแดดแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ สีคนเมฆหลายแห้งนะคะแต่ลมเย็นเย็นค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศทางบ้านแม่มาวินอ้าวแดดมาแล้วเนาะ เห็นบ่เนาะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ สวยๆจ้านะคะ อันนี้ข้างบ้านเนาะก็ตกตรงข้ามเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่มาวินนะคะก็เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็สิจะ แดดแน่เนาะเริ่มมีแดดแล้วนะคะ บรรยากาศจังกุหลาบเพิ่นเนาะ ฟาร์มวัว สวยๆนะคะแล้วเพื่อนๆถนน เห็นบ่เนาะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ สวยๆจ้านะคะ อันนี้ข้างบ้านเนาะก็ตกตรงข้ามจะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ บรรยากาศ ดีๆนะคะพามาเบิ่งกุหลาบเพิ่นเนาะ ฟาร์มวัว สวยๆนะคะแล้วก็ ตัวนี้น้องตัวนี้ น้องวัวตัวนี้ลงไปกินเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็สิจะ แดดแน่เนาะเริ่มมีแดดแล้วนะคะ บรรยากาศฝั่งถนนนะคะอันนี้คือถนนนะคะบ้านแม่วินอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฟาร์มวัวก็อยู่ตรงกันขามค่ะ บรรยากาศนะคะสวยยาวโอ้โหตกทางข้าวสารเลยนะคะ เนาะ เบิ่งค่ะท้องฟ้าบ้านแม่วินค่ะ วันนี้ท้องฟ้าขาวไปหมดเลยนะ ฟาร์มงัวกับ ป่าหญ้าแพงโกลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ วันนี้อากาศดีงัวได้ออกมานอนเล่นข้างนอกรับลมเย็นๆจ้า ผลที่รับชมจ้า ก็ท้อง เนี่ยไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะบรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้ ตัวนี้น้องตัวนี้ น้องวัวตัวนี้ลงไปกินก็ท้อง เนี่ยไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะบรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้ก็ท้อง เนี่ยไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะบรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้ก้อนเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่ววินนะคะก็เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็สิจะ แดดแน่เนาะเริ่มมีแดดแล้วนะคะ บรรยากาศ ฟาร์มงัวกับ ป่าหญ้าแพงโกลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ วันนี้อากาศดีงัวได้ออกมานอนเล่นข้างนอกเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นซุ้มประตูเข้าบ้านนะคะ เข้าหมู่บ้านเนาะ ฟาร์มวัวสวยๆวัวเยอะๆนะคะ น้องวัวฟังถนนนะคะ อันนี้คือถนนนะคะบ้านแม่วินอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฟาร์มวัวก็อยู่ตรงกันข้ามค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยเมฆกับสีขาวงามสดใสนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มงัวนะคะฟาร์มงัวตรงข้ามบ้านแม่มาวินนะคะหญ้าโอ้โหตกทางข้าวสารเลยนะคะ เนาะ เบิ่งค่ะท้องฟ้าบ้านแม่วินค่ะ วันนี้ท้องฟ้าขาวไปหมดเลยนะ นี่ถนนที่ไป โรงเรียนของน้องมาวินนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้อากาศดีดีลมดีดีจ้าเพื่อนๆ ตัวนี้น้องตัวนี้ น้องวัวตัวนี้ลงไปกินก็ท้อง เนี่ยไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะบรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นจ้ามื้อนี้หญ้าโอ้โหตกทางข้าวสารเลยนะคะ เนาะ เบิ่งค่ะท้องฟ้าบ้านแม่วินค่ะ วันนี้ท้องฟ้าขาวไปหมดเลยนะ ตัวนี้น้องตัวนี้ น้องวัวตัวนี้ลงไปกิน ฟาร์มงัวกับ ป่าหญ้าแพงโกลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ วันนี้อากาศดีงัวได้ออกมานอนเล่นข้างนอกงามบ่คะมื้อนี้ ลมเย็นๆค่ะเพื่อนๆคุณค่ะแนมไปข้างลุมปุ่นกับข้าวเขียวๆนะคะเพื่อนๆแนมเห็นข้ามตรงข้ามนะคะฟาร์มวัว วัวคนเยอะค่ะ มีวัวพ่อพันธุ์ด้วยนะคะ <laughs> นะคะ สีคนเมฆหลายแห้งนะคะแต่ลมเย็นเย็นค่ะเพื่อนๆบรรยากาศทางบ้านแม่มาวินแดดมาแล้วเนาะ ข้ามตรงข้ามนะคะฟาร์มวัว วัวคนเยอะค่ะ มีวัวพ่อพันธุ์ด้วยนะคะ <laughs> เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็สิจะ แดดแน่เนาะเริ่มมีแดดแล้วนะคะ บรรยากาศฟาร์มงัวเพิ่นนำเนาะ พามารับลมเย็นๆช่วงบ่ายนะขนาดนี้ช่วงนี้บ่ายเนาะลมยังเย็นเย็นเลยค่ะรับลมเย็นๆจ้า ผลที่รับชมจ้า เป็นบ่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ สวยๆจ้านะคะ อันนี้ข้างบ้านเนาะก็ตกเอ้ยตกค่ะ สีคนเมฆหลายแห้งนะคะ แต่ลมเย็นเย็นค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศทางบ้านแม่มาวินอ้าวแดดมาแล้วเนาะ เพื่อนๆ ถนน บรรยากาศเย็นๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คนละ บรรยากาศเย็นๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คนละ บรรยากาศเย็นๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คนละท้อง เนี่ยไปท้องทุ่งนาสีเขียวกับท้องฟ้าเมฆสีขาวเด้อค่ะ บรรยากาศ เย็นสบายสดชื่นจ้ะมื้อนี้ สบายสบายลมโกรกเย็นๆจ้ะ เพื่อนๆ พามาดูฟาร์มวัวแล้วก็หญ้าแพะ ฟาร์มงัวกับ ป่าหญ้าแพงโกลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ